แนวทางหวยรัฐบาลมาแล้วงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก รวมทุกอย่างพร้อมสรุป สอง ตัว สาม ตัวนะครับ เรามาดูงวดที่แล้วก่อนนะครับ เด่นบนทุกหลักหรือร้อยสิบหน่วย ให้เด่น สอง กับ เจ็ด นะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับ เด่นร้อยสิบเข้าเลขศูนย์กับเลขเก้านะครับ และซ้ายมือข้างล่างนะครับ เด่นร้อยหน่วยเข้าเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เด่นสิบหน่วยเข้าเลขเก้านะครับ เลขที่ออกสีแดงๆนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวในคลิปผมจะแนบใบสีขาวนี้ไปด้วยนะครับ ทุกคนจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ในคลิปก็จะมีเด่นร้อยสิบหน่วย หรือเด่นบนทุกหลักนะครับ เด่นร้อยสิบ เด่นร้อยหน่วย เด่นสิบหน่วยบน เด่นสิบหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง หน่วยล่างนะครับ พร้อมสรุป สอง ตัวตรง สาม ตัวตรง บนกับล่างแยกกันนะครับ แล้วก็ สาม ตัวตรงนะครับ สาม ตัวบนนะครับ ให้ทุกคนติดตามในคลิปดูนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางฟรีๆ เราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ไปครับ เรามาเริ่มกับใบแรกเป็นเด่นบนทุกหลักนะครับเด่นหกตัวสามสูตรนะครับสามร้อยกว่างวดจากปีหกสี่นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขชนให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ดูซ้ายมือก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเด่นหก เจ็ด แปด เก้า สอง สามต่อมาตรงกลางขวามือนะครับเด่นสอง สาม สี่ ห้า หก เก้าและขวามืออีกทีหนึ่งสูตรที่สามเด่นสี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสามสูตรนะครับชนเลขสามกับหกนะครับ ชนสาม หกชนสองตัวนะครับดูขึ้นด้านบนชนสอง เจ็ดมาเลขเจ็ดนะครับออกศูนย์ เก้า เจ็ด ส่วนด้านบนอีก ชนแปด เก้าออกเก้า เก้า ศูนย์นะครับ งวดนี้ก็ภาวนาให้มาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับ เรามาต่อกับเด่นร้อยสิบแปดตัวทะลุโปรแกรมของปีห้าเก้านะครับมีอยู่สองสูตรเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับดูซ้ายมือก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เก้าดูขึ้นด้านบนตัวชนมาสองตัวเลยนะครับศูนย์กับเก้านะครับออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ เอาไปต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับ เรามาต่อกับเด่นร้อยหน่วยแปดตัวทะลุโปรแกรมนะครับปีหกหนึ่งกับปีห้าเก้าอย่างละหนึ่งสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือสูตรที่หนึ่งเด่นหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นแปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนหนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด เก้า เดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับดูขึ้นไปด้านบนมาครบนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ เราไปต่อกับเด่นสิบหน่วยบน มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนเด่นเจ็ดตัวเป็นสูตรชนนะครับมีอยู่หลายสูตรนะครับจากปีหกสามนะครับ เลขชนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เลขชนเลขเด่นก็คือ หก ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับดูขึ้นด้านบนงวดที่แล้วแปด ห้า เก้า หนึ่งมาเลขเก้านะครับออกเก้า เจ็ด งวดนี้นำไปใช้ได้เลยนะครับหก ศูนย์ ห้า เจ็ดเดินดีนะครับใบนี้นะครับ เราไปต่อกับสรุปเลยนะครับเดี๋ยวล่างไว้ที่หลังนะครับต่อจากสรุปสรุปบนก่อนนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสามตัวตรงนะครับ แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะครับ เลขสีดำคือเลขเด่นนะครับที่ผมกรอกไปนะครับ ส่วนเลขชุดดูด้านล่างนะครับตัวเลขสีแดงๆนี่นะครับรวมทั้งหมดหกชุดนะครับได้แก่หนึ่ง สาม หก สอง ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง เจ็ด หก หก หนึ่ง ห้า หก สาม หกนะครับหกชุดนะครับพิจารณากันเองนะครับผมก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ นี่คือการเดานะครับเดาจากสูตรตามที่เห็นนะครับ เราไปต่อกับสรุป ใบที่สองนะครับเป็นสรุปสองตัวบนนะครับ เรามาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับแนวทางรัฐบาลสิบหกธันวาคมนะครับ เลขสีดำๆคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดดูด้านล่างนะครับตัวเลขสีแดงๆนี่นะครับรวมทั้งหมดสิบแปดชุดได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด หก ศูนย์ หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ตัดสินใจกันเองนะครับเลือกกันเองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เราไปต่อกับ เด่นล่างเลยนะครับ เรามาต่อกับเด่นล่างเป็นเด่นแปดตัวทะลุโปรแกรมนะครับมีอยู่สองสูตรของปีหกสองกับปีหกสี่นะครับอย่างละหนึ่งสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับดูซ้ายมือก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนศูนย์ สอง สาม สี่ หก แปด เก้าดูขึ้นไปด้านบนมาครบนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ เราไปต่อกับปักหลักนะครับหลักสิบล่าง ดูด้านล่างนะครับ จะมีอยู่สองสูตรนะครับ ดูด้านบนก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับสิบล่าง สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และด้านล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งสองใบชนเลขอะไรครับ ชน ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบล่างนะครับ ไปต่อกับหลักหน่วยนะครับมีสองใบเหมือนกันนะครับหลักหน่วยล่าง ดูด้านล่างนะครับ ดูใบบนก่อนนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงด้านบนนะครับเด่นหลักหน่วยล่างหก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามงวดที่แล้วหลุดนะครับออกเก้าหนึ่ง เลขเก้าไปหลักสิบและมาดูด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงใบที่สองนะครับเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดงวดที่แล้วเข้านะครับเลขหนึ่ง ทั้งสองสูตรชนกันคือศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็หก เจ็ด เก้า โอ้สรุปแล้วหลักหน่วยล่างชนกันศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้านะครับ เราไปต่อกับสรุปเลยนะครับสรุปสองตัวตรงสองตัวล่างนะครับ มาต่อกับสรุป รัฐบาลสิบหกธันวาคมสองห้าหกหกเป็นสองตัวล่างนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขชุดดูด้านล่างนะครับตัวเลขสีแดงๆนี่นะครับรวมทั้งหมดสิบห้าชุด ได้แก่หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ห้า สอง ห้า แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด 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 เก้า ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองลองนำมาเทียบกันดูนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆนะครับให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ